ເພິ່ນຮ້ອງວ່າ route ເນາະ Destination Vientiane ຫຼັກຊາວ Vientiane ນ້ຳທອນ Vientiane ວຽງທອງ Vientiane ກອງລໍ Vientiane ທ່າແຂກ Vientiane ນາກາຍ Vientiane ສະຫວັນນະເຂດ ປາກເຊ ສາລະວັນ ເຊກອງ ອັດຕະປື ດອນຕະຫຼາດ ດອນໂຂງ ເວີນຄຳ ແລະ Vientiane ຊຽງຂວາງທຸກຄົນ ນີ້ມັນເວລາທີ່ເພິ່ນອອກ ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ຢູ່ກັບຊ່ອງບ່າວຄຳ Channel ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍທຸกคน หลังจากคลิปมื้อก่อนนี่เนาะพาทุกคนไปเบิ่งอ่าตลาดลาวมาแล้วเนาะ ตลาดลาว ตลาดขัวดิน ตลาดทุ่งขันคำอย่างต่างๆ คลิปนี้เนาะจะพาทุกคนมาเบิ่งการเดินสายของรถนะครับคิวรถเมล์สายใต้เนาะว่าเพิ่นเดินทางไปไสแด่และสภาพรวมในปัจจุบันนี้เป็นจั่งใดติดตามนำกัน เดี๋ยวพาไปสำรวจทุกคนเนาะหลังจากชุดหนึ่งเราพาไปสายเหนือเนาะชุดที่สองเราพาไปตลาดเช้าชุดที่สามเอ่อมาสายใต้บัดนี้ให้มันครบเครื่องเนาะเดี๋ยวสิว่าโอ๊ยอ้าวถ่ายแต่สายเหนือหั้นแหละเนาะถ่ายแต่ตลาดเช้าหั้นแหละเนาะเดี๋ยวสายใต้เพิ่นน้อยใจทุกคนเออเพราะ เอฟ ซี บ่าวคำก็มามามาจากหลายประเทศแด่เนาะคนลาวอยู่ต่างประเทศอยู่อเมริกาฝรั่งแคนาดาเยอรมันอิหยังต่างๆทุกคนเนาะหลายหลายบ่อน หลายคนก็มีภูมิลำเนาอยู่ทางสะหวันนะเขตปากเซสิบ่เอ่อคำม่วนสิบ่เขาก็อยากรู้ว่าอ่าเป็นจั่งใดบ่าวคำพาไปเบิ่งได้ดูหั้นน่ะเนาะรถสายใต้นี่เป็นจั่งใดแล้วคิวรถนี่นะเดินทางไปปากเซเท่าใดไปสะหวันเท่าใดซี้เนาะนี่ก็ถ่ายมาฝากพวกอ้ายๆเอื้อยๆเพิ่นเนาะเอาเป็นว่าติดตามนำกันทุกคน สายใต้นี่ก็สิอ่ามีรถหลายคันแหน่เพราะว่าสายใต้นี่ยังบ่มีอ่าเป็นหยังรถไฟเนาะมีแต่ยนต์ที่จะบินไปฮอดราคาก็บ่ไปถูกทุกคนเนาะ Vientiane ปากเซนี่ก็ปีหนึ่งก็เป็นล้านก็มีเดี๋ยวนี้เออถือว่าราคาบ่เบาเดะตอนนี้บ่าวคำก็อยู่หน้าที่ทางหน้าของคิวรถเมล์สายใต้ทุกคนเนาะนี่จะเป็นทางเข้าทุกคน ส่วนก้ำอันนั้นจะเป็นทางออกเนาะเข้าหั้นออกหั้นก้ำทางเข้าจะเป็นคิวรถจักรอ่าเป็นบ่อนจอดรถจักรถือว่าโครงสร้างก็บ่ใหญ่ลื่นกันหลายกับสายเหนือทุกคนเนาะก็ถือว่าโอเค รถจักรฝากก็ห้าพันกีบทุกคน คันฝากข้ามคืนนี่ประมาณสิบพัน สิบห้าพัน สิบห้าพันเนาะต่อหนึ่งคัน ด้านหน้าก็สิเป็นบ่อนจอดรถใหญ่ทุกคนเนาะ จอดรถใหญ่นี่บ่ได้เก็บเงินเนาะ แต่ว่าผู้ที่เพิ่นดึงเชือกฟางนี่แม่นจอดค้างคืนเนาะ เพิ่นจะเบิ่งให้เป็นพิเศษว่าซั่นซะเนาะ รถใหญ่นี่จอดได้เนาะ แต่แต่ว่าห้ามจอดค้างคืน บรรยากาศที่สายใต้ในปัจจุบัน ทางหน้าก็สิมีเดินเนาะทุกคนเนาะ เว้าเรื่องความ อ่า สะอาดนี่ก็สิไคกว่าสายเหนือหลายทุกคนเนาะ เนี่ยรถใหญ่นะ ห้ามจอดค้างคืน ห้ามจอดกายหนึ่งชั่วโมงเนาะ เพิ่นก็ติดป้ายไว้จบเจือ เพื่อบ่เป็นการเสียโอกาสสำหรับคนมานำหลังว่าซั่นซะเนาะ บางคนก็มาจอดรถแล้วก็ไปไปทางอื่นหั้นนะ อ่า ก็ต้องได้มีระเบียบทุกคนเนาะ อยู่ร่วมกลุ่ม อันนี้ไปแล้วเนาะ รถสาละวันเตี้ยลงเรา แก่ผ้าเสื่อสามอัน แล้วก็เครื่องอีกจำนวนหนึ่งเทิงหลังคารถเนาะ ตอนนี้บ่าวคำก็มาฮอดแล้วเนาะ ทางหน้าของสถานี เพิ่นเขียนใส่ว่าสถานีขนส่งโดยสารทางไกลสายใต้และสายต่างประเทศ นครหลวง Vientiane เนาะ Vientiane Bus Station Southern International เนาะ and International Station Bus อ่ะไปต่อนำกัน เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นรถเมล์ทุกคน รถเมล์มาจากตลาดเช้าเนาะ ก็จะมาส่งอยู่นี่ ตลาดเช้า <coughs> ตลาดเช้าสายใต้ทุกคน ขอโทษขออภัยเนาะ เมื่อกี้นี้มีการไอหน่อยหนึ่ง ตลาดเช้าสายใต้ คันหนึ่ง อ่า คนหนึ่ง ประมาณสิบพันทุกคนเนาะ สิบพันกีบ เข้ามาทางด้านในก็สิเป็นห้องขายปี้ทุกคนเนาะ เป็นล็อบบี้นะ ก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม ลาวเวียด พงสวรรค์ ส่วน อ่า รถออกเดี๋ยวบ่าวคำไปเบิ่งเด้อว่าไปไสแด่เนาะ มีจะมีบริษัทใดแด่เนาะ ติดตามนำกัน นี่แม่นปลายทางทุกคนเนาะ เพิ่นฮ้องว่า route เนาะ Destination Vientiane หลักซาว Vientiane น้ำทอน Vientiane เวียงทอง Vientiane กองลอ Vientiane ท่าแขก Vientiane นากาย Vientiane สะหวันนะเขต ปากเซ สาละวัน เซกอง อัตตปือ ดอนตลาด ดอนโขง เวินคำ และ Vientiane เชียงขวางทุกคน นี่มันเวลาที่เพิ่นออกทุกคนเนาะ เริ่มสตาร์ทแต่ห้าโมงเช้า เที่ยวสุดท้ายแม่น อ่า เก้าโมงแลงทุกคนนะ เที่ยวสุดท้าย สิบเอ็ดโมงศูนย์ศูนย์ วี ไอ พี หนึ่ง ລາຄາເພິ່ນກໍບໍ່ຂຽນເລີຍທຸກຄົນ ດຽວຖາມເພິ່ນກ່ອນວ່າ ລາຄາເທົ່າໃດ ອັນນີ້ແມ່ນຂໍ້ມູນເພີ່ມເຕີມທຸກຄົນເນາະ ບາງຄົນທີ່ເພິ່ນຢາກຈອງລົດຈອງລາງນີ້ໂທໄດ້ເດີ້ ເອີ ໂທ ອ່າ ເຈັດເຈັດເຈັດຫົກຫົກຫົກຫ້າໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວກໍສອງສອງເຈັດສີ່ສູນຫ້າສອງໜຶ່ງເນາະ ໂທຖາມຂໍ້ມູນໄດ້ ກ່ຽວກັບຄິວລົດນີ້ແຫຼະ ອືມ ນີ້ກໍຊິເປັນ rate ລາຄາທຸກຄົນເນາະ ຖ່າຍທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງ Vientiane ປາກຊັນໜຶ່ງແສນກີບທຸກຄົນ Vientiane ປາກຊັນໜຶ່ງແສນກີບ Vientiane ຫຼັກຊາວສອງແສນເນາະ Vientiane ເມືອງເຊໂປນເນາະ ສອງແສນແປດ ຫຼາຍລາຄາທຸກຄົນ ຫຼາຍລາຄາເນາະ ໃຫ້ທຸກຄົນ stop ເບິ່ງລາຄາເອົາ Vientiane ເຊໂປນສາມແສນສາມຕົວນີ້ເດ້ ແລ້ວແຕ່ລາຄາເພິ່ນຊິກຳນົດເນາະ ແຕ່ລະ ອ່າ ແຕ່ລະບໍລິສັດຫຍັງເພິ່ນ Vientiane ເຊໂປນສາມແສນນີ້ ສາມແສນສາມເນາະ ນີ້ແມ່ນບໍລິສັດຈິດປະສົງຍອດນິຍົມ Vientiane ປາກເຊສາມແສນຊາວທຸກຄົນ Vientiane ສະຫວັນສອງແສນຫ້າ Vientiane ອັດຕະປືສີ່ແສນຫ້າ Vientiane ທ່າແຂກສອງແສນກີບເນາະ ເປັນລົດນັ່ງເນາະ ຂໍ້ມູນກໍຕາມນີ້ທຸກຄົນ ການຈອງເບີໂທຕ່າງໆເນາະ ຕາມນີ້ເລີຍ ທາງໃນກໍຊິເປັນຊານສາລາເນາະ ເປັນບ່ອນນັ່ງຖ້າ ອ່າ ນັ່ງຖ້າກຽມອອກເດີນທາງທຸກຄົນ ຖືວ່າໂອເຄທຸກຄົນເນາະ ຖືວ່າງາມເດ້ ນີ້ກໍຂຽນວ່າລົດຕຽງນອນນີ້ ລົດຕຽງນອນນີ້ຟຣີປະກັນໄພການເດີນທາງເນາະ ໂອ້ ກ້ອງກໍຊິເບີໆໄດ້ທຸກຄົນເນາະ ຖ່າຍດົນໂພດ ຮ້ອນ Vientiane ທ່າແຂກສອງແສນເດີ້ທຸກຄົນ ປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ ປາກເຊສາມແສນຊາວ ສະຫວັນສອງແສນຫ້າ ອັດຕະປືໄກສຸດ ຂາຍຄຳແລກໄກ່ສີ່ແສນຫ້າ ມາຖ່າຍສາມເທື່ອທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງລະ ອະທິບາຍແລ້ວກໍຊິ <laughs> ໜ້າເບື່ອທຸກຄົນເນາະ ເອີ ນະ ນີ້ແມ່ນໂດຍສານລາວຫວຽດນາມທຸກຄົນ ໄປຫວຽດນາມເນາະ Vientiane ຮ່າໂນ້ຍ ອອກຈັນຫາອາທິດ ເວລາຫ້າໂມງເຄິ່ງ ຫົກໂມງກັບຫົກໂມງເຄິ່ງທຸກຄົນ Vientiane ຮາຕິງ ອອກສິບໂມງ Vientiane ດານັງ ອອກຫ້າໂມງເຄິ່ງກັບຫົກໂມງ ອືມ ນີ້ກໍມີ Vientiane ໄປເຮ ໄປຮ່າໂນ້ຍ ໄປວິນເນາະທຸກຄົນ ຫ້ອງຂາຍ ຫ້ອງຂາຍປີ້ກໍຊິປະມານຫັ້ນເນາະ ຄ່າເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳສາມພັນກີບ ຄ່າອາບນ້ຳຫ້າພັນບໍ່ທຸກຄົນ ມີບໍລິການນວດຫຍັງຕ່າງໆພ້ອມເນາະ ຖືວ່າລາຄາຖືກທຸກຄົນ ສາມພັນ ອ່າ ຖືກຫຼາຍເນາະ ນີ້ອອກມາກໍຈະເປັນຄິວລົດ ບ່ອນຂຶ້ນລົດເນາະ ອອກມານະ ດຽວຈະພາໄປເບິ່ງໄລ່ກຳຊ້າຍກັນທຸກຄົນ ນີ້ຂາຍເຂົ້າຈີ່ເນາະ ຂາຍເຂົ້າຈີ່ ຂາຍຂະໜົມ ຂາຍຍໍ ຂາຍປາເຕ້ນະທຸກຄົນເນາະ ນີ້ຂາຍນ້ຳຂາຍໃນ ຂາຍເບຍ ຂາຍ ເອັມ ຮ້ອຍຫ້າສິບ ທຸກຄົນ ນະ ເພິ່ນຈະຂຽນວ່າໂດຍສານສາຍຕ່າງປະເທດເນາະ International ມີຮ່າໂນ້ຍ ໂຮຈິມິນ ດານັງ ຮາລອງ ດົງເຫີຍ ຫຼາຍບ່ອນ ໄປເບິ່ງລົດທີ່ຈະໄປຫວຽດນຳກັນທຸກຄົນ ນີ້ຄົນຝຣັ່ງຕ່າງປະເທດເຂົາກໍມາຂຶ້ນລົດໄປທຸກຄົນເດີ້ ໄປຮ່າໂນ້ຍ ໄປຫຍັງຕ່າງໆ ນີ້ແມ່ນລົດ Vientiane ຮ່າໂນ້ຍທຸກຄົນເນາະ ຄົນໜຶ່ງເຈັດແສນຫ້າສິບພັນກີບ Vientiane ວິນ ຫົກແສນຫ້າທຸກຄົນ ຖ້າເປັນເງິນກີບແລ້ວເນາະ ອ່າ ເຈ້ Vientiane ດານັງ ລົດເຂົາຈະນັ່ງນອນເລີຍທຸກຄົນເນາະ ນອນໄປສະບາຍເນາະ ເປັນຕຽງນອນ ສະບາຍສະບາຍ ອືມ Vientiane ຮ່າໂນ້ຍ ດານັງທຸກຄົນ ຈະເປັນແບບນອນເບິດທຸກຄົນເນາະ ສະບາຍ ນັ່ງສະບາຍໄປສະບາຍ ອືມ แต่ว่าคันเป็นตาขี่เป็นสองคันนี้ทุกคนเนาะ บ่าวคำมักไปฮานอย ไปหาผู้สาว <laughs> มันจะเป็นรถอันนี้แหละ รถเฮียนเจ้าเนาะ เป็นรถที่ว่าเบอร์หนึ่งในปัจจุบันนี้แล้ว ราคาก็ส่ำหมู่ทุกคนเนาะ เจ็ดแสนห้า ไปฮอดคือกันเนาะ งาม สบาย แอร์เย็นเนาะ เขาฮ้องว่าเฮียนเจ้าเนาะ อืม สวยงาม นี่ก็รถส่งสินค้าไปเวียดไปลาวทุกคน จะเจิดจะจอดอยู่อ่าโซน A ทุกคนเนาะ รถเมล์สายต่างประเทศเนี่ย จอดอยู่โซน A เอาไปเบิ่งรถลาวนำกันว่าเป็นจั่งใดเนี่ยรถโดยสารทุกคน ป้ายลาวก็มีเนาะ ป้ายเวียดก็มี แต่ป้ายลาวสิเก่าหน่อยหนึ่ง เนื่องจากเป็นรถโดยสารร่วมประเทศทุกคน คันลาวไปเวียดนี่แม่น อ่า รถบ่ รถ รถบ่งามปานใดก็ได้เนาะ แต่รถไปเวียดนี่ต้องได้สภาพร้อยทุกคนเนาะ ซั้นแล้วเขาบ่ให้แล่นตำรวจเวียดนะ บางคนก็ อ่า อาศัยซื้อรถลาวแล่นก็มีเนาะทุกคน บ่าวคำก็เห็นอยู่ มันจะเป็นรถลาวเราทุกคนเนาะ เอาเครื่องขึ้นหลังรถเลยรถลาวเราน่ะ นี่ก็ช่างแปลงแอร์กำลังแปลงแอร์อยู่ ของแท้ แปลงประจำสถานี เดี๋ยวไปอ่านป้ายหน้ารถนำกันทุกคนว่าเพิ่นไปไสแหน่เนาะ เบิ่งดู นี่มันโซน B ทุกคนเนาะ อาคาร B หรือว่า อ่า ชานศาลาตัว B ทุกคน อ่า นี่แม่นรถ Vientiane อัตตปือทุกคนเนาะ Vientiane อัตตปือปากเซ ก่อนไปอัตตปือก็ต้องกายทุกคนเนาะ อ่า ต้องกายปากเซก่อน รถ Vientiane อัตตปือ อันนี้ Vientiane นากาย หัวภูท่าแขกเนาะ อันนี้นะ อ่า Vientiane นากาย นี่ก็ Vientiane หลักซาวทุกคน เป็นรถเมล์น้อยเนาะ Vientiane หลักซาว อืม มาก็ขนผักขนหน่อมาขายเนาะ บัดเมือก็ขนอุปกรณ์อัน เครื่องจักรต่างๆไปขาย แม่นรถปากเซทุกคน อ่า จะเป็นรถมือสองทุกคนเนาะ รถมือสองของเกาหลี ญี่ปุ่นบ่ จะเป็นรถประเภทนี้เนาะ รถสองชั้น ถือว่าโอเคทุกคนเนาะ ปัจจุบันนี้เขาก็ยัง อ่า นำใช้กันอยู่เนาะ เบอร์โทรติดต่อ Vientiane ปากเซ อัตตปือเนาะ เป็นรถนอน อันนี้ Vientiane สวรรค์ ปากเซเพิ่นบังป้ายไว้เนาะ น่าจะสลับเที่ยวแล่นทุกคน เนาะ สลับเที่ยวแล่นเนาะ อืม อันนี้ Vientiane เชียงขวาง เชียงขวางก็ขึ้นนี่ก็มีทุกคนเนาะ เนื่องจากเชียงขวางเพิ่นจะแล่นลงปากซันแล้วก็ไปเลยเนาะ บางคันเพิ่นก็ไปจอดสายเหนือ บางคันเพิ่นก็มาจอดนี่ รถไปเชียงขวางเนาะ แล้วแต่เพิ่นตกลงกันว่าสิเลือกจอดอยู่ไส อาคาร B อาคาร B มันรถขาออกทุกคนเด้อเนาะ อันนี้ Vientiane เชียงขวางคือกัน อันนี้ Vientiane สาละวันเตี้ยลง เตี้ยลงแล้วเหมือนหง เหมือนหงเล่นน้ำเพิ่นว่า อืม ส่วนหลายจะเป็นรถนอนทุกคน อ้ายไปทางคันนี้บ่ ไปไสบัดนี้
อันนี้ต้องไปเซกอง
ฮะ
เซกอง
จะไปเซกอง เท่าใดเซกอง
สี่แสน
สี่แสนถ้วน สิไปเซกองวะนี่
แต่ว่ารถบ่ทันมา
เอารถ รถ รถสิมานี่เนาะ เอ่อ คนเซกองก็ต้องออกอัตตปือไปเนาะ อ่า ออกปากเซไป สี่แสนกีบเพิ่นว่า แล้วไปอัตตปือหั้นแม่น อ่า สี่แสนห้าเนาะ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นบ่อนส่งเครื่องทุกคนเนาะ ขนเครื่องขึ้นลงก็สิแม่นอยู่บ่อนนี้ จะมีเรือนพักของคิวรถพร้อมทุกคน ถือว่าโอเคเดะเนาะ เบิ่งจากสภาพก็ถือว่าโอเคอยู่ นี่ก็เป็นอาจารย์เพิ่นมาท่าเอากองบ่หรือส่งกองบ่ ถ่ายได้เด้ออาจารย์ อันนี้แม่น
ทางเป็นแคมของเบื้องอันนี้บ่
ศรัทธา นางโมนาและท้าวเจสันนะ รีโบน พร้อมด้วยครอบครัวจากแคนาดาทุกคน อ่า เนี่ย เพิ่นเคนฆ้องเคนกลองทุกคน ไปไสอาจารย์นี่ ไปไสล่ะ
ไปจำปาสัก
จำปาสัก เมืองใด บาเจียงเจริญสุข อืม อ๋อทุกคน อันนี้เพิ่นก็ อ่า มาเอาอยู่ Vientiane ไปทางใต้ทุกคนเนาะ ไปจำปาสัก เพิ่นก็มาครบคณะเดะนี่ ไปเมืองบาเจียง ใหญ่ดีทุกคนเนาะ นี่แหละหนังที่บ่าวคำเว้านั่นเนาะ ต่างประเทศเอาไปเฮ็ดกระเป๋า เฮ็ดเครื่องหนังใส่แอวต่างๆ ลาว ลาวเอามาเฮ็ดหนังกลองทุกคน ส่วนหนึ่งก็เอาไปจี้กิน ของแท้ <coughs> นะรถเมล์ด้านหลัง ขนเครื่องขึ้นขนเครื่องลงทุกคน นี่บ่อนนอนเนาะ Vientiane ปากเซ Vientiane สะหวัน ไกลกันสุดขอบฟ้า หลายรุ่นหลายยี่ห้อทุกคน อ่า รถเมล์นะ นี่ Vientiane ปากเซ Vientiane สะหวัน ส่วนหลายปลายทางก็สิแล่นสุดปากเซพู้นแหละทุกคน เพราะว่า เอ่อ ลูกค้าจะหลายหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะลูกค้ารถสวรรค์มันบ่ สมมุติรถสวรรค์บ่หลายหั้นนะ เขาก็สิไปทางปากเซแล้วก็ขอลงสะหวันหั้น แต่ว่าราคาก็สิจ่ายเต็มไปปากเซพู้นแหละทุกคนเนาะ ราคาก็ดาย อ่า อันนี้ก็แม่นคิวรถสายใต้ Vientiane ในปัจจุบัน เห็นทุกคน รถ Vientiane อัตตปือ ขายคำแลกไก่ คุณพระโพขี้ไห้ขายช้างแลกกระบอง แม่นบ่ตัวนี้ รถใหม่อีหลีบ่ค่อยเห็นทุกคนเนาะ อยู่เวียง อยู่เวียง อยู่ประเทศลาวเรานะ จะเป็นรถมือสองเป็นส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็เป็นรถ อ่า ร่วมบริการหั้นนะ อ่า เด้อ Vientiane อัตตปือ ส่วนโซน C ทุกคน จะเป็นโซนจอดรถเนาะ โซน C นี่ก็บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงที่คิวรถสายใต้ Vientiane เนาะ จะเป็นบ่อนจอดรถ รถมาแต่ท่าแขก ปากเซ สะหวันนะก็สิ ก็สิมาทางนี้ทุกคน สิมาจอดอยู่นี่ว่าซั่นซะเนาะ เนี่ย สถานีรถสายใต้ Vientiane อันนี้ก็แม่นเบอร์โทรหยังต่างๆเนาะ
เมื่อนั้นปีนั่นน่ะ ทรายพอกให้เขาดู
นี่ อันนี้มันมาแต่ท่าแขกทุกคนเนาะ ท่าแขก Vientiane พรทวี รถบางตัวก็นำใช้หลายปีทุกคนเนาะ นำใช้หลายฟ้าหลายปี นี่ก็สิแม่นเกียมพี่น้องมารับเนาะ เพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดลงทุกคน จะเกียมพี่น้องมารับ อืม นี่ ลูกหลาน หมู่คู่อ้ายเอื้อยน้องเพิ่นก็มาท่ากันอยู่นี่เนาะ นอกนั้นยังมีรถตู้เนาะ รถเมล์ Vientiane ปากซันเนี่ย ปากกะยงบ้านเกินก็มาลงนี่ทุกคน บ้านเกินปากกะยงก็มาลงนี่เนาะ ตามทุกคนเห็นเลยนะ คนไปคนมา ช่วงนี้จะเป็นทางออกทุกคน อันนี้ทางเข้า อิน ทางเข้า ก็นั่นจะเป็นทางออกทุกคน ถือว่า อันนี้เป็นอาคาร C B แล้วก็ A ทุกคนต่อกันไป A เป็นรถเวียดนามเนาะ B แม่นรถภายในประเทศ C แม่นรถจอดขาเข้าประเทศนะทุกคน ก็เป็นประมาณนี้ นี่รถเข้ามาหลายคัน อืม ผู้สาวงาม ที่ทุกคนรถเข้าจะจอดให้เห็นปะเนาะ จะจอดหันเอาคนลงแล้วก็จึงค่อยไปจอดทางในบ่อนเฮือนพักเพิ่นเนาะ นี่ก็เป็นร้านอาหาร กาแฟสีสุกเนาะทุกคน นี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตทุกคน อ่า ซูเปอร์มาร์เก็ตขายเครื่องเนาะ อันนี้ก็เป็นบ่อนจอดรถคือบ่าวคำว่าหั่นแหละ บริษัทขายหยังต่างๆ ขายปี้ขายบัตรต่างๆ ในอาคารก็สิมืดหน่อยหนึ่ง <laughs> บ่อนรับฝากเครื่องเอกสารและวัตถุ ກໍປະມານນີ້ທຸກຄົນເນາະ ພາມາເບິ່ງບັນຍາກາດນຳກັນທີ່ຄິວ ລົດເມ
ขี่ลงมาอีกหน่อยหนึ่ง
ສາຍໃຕ້ໃນປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ
เออ
ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ກໍຕາມນັ້ນແຫຼະ ພາທຸກຄົນມາເບິ່ງບັນຍາກາດທີ່ຄິວລົດເມສາຍໃຕ້ Vientiane ເນາະ ຫຼັງຈາກພາໄປເບິ່ງສາຍເໜືອ ເບິ່ງຕະຫຼາດເຊົ້າ ເບິ່ງຫຍັງຫຼາຍບ່ອນແລ້ວ ສຸດນີ້ກໍເບິ່ງສາຍໃຕ້ ຖືວ່າຈົບຂ່າວທຸກຄົນ <laughs> ເອີ ນະ ດຽວມື້ໜ້າບ່າວຄຳຊິພາໄປເບິ່ງຫຍັງເນາະ ຝາກທຸກຄົນເນາະ ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ຊ່ອງບ່າວຄຳ ເປັນກຳລັງໃຈທາງບ່າວຄຳເນາະ ຫຼືວ່າຢາກໃຫ້ເຮັດຄລິບແນວໃດກໍລອງຄອມເມັນມາເບິ່ງທຸກຄົນເນາະ ຄັນຖ້າພໍເຮັດໄດ້ກໍຊິຈັດໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງນຳກັນ ອ່ະ บ๊ายบາຍທຸກຄົນ ແລ້ວພົບກັນ.